เจียวหอมแดงเจียวนะโมนะโมน้ำพริกน้ำพริก ผลิตภัณฑ์น้ำพริกกากหมูกรอบกรอบรสชาติก็ดี ราคาที่ขายนั้นซีรวยตนซื้อได้ไม่เน้นกำไร ใส่ใจผู้บริโภคซื่อสัตย์ทำด้วยหัวใจ อร่อยสะอาดสิบบาทสิบบาทแสนถูกใจ ขอให้มาซื้อน้ำพริก กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งขออนุญาตนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง น้ำพริกกากหมูสู้โควิด
กระผมชื่อเด็กชายภัทรกร กองสร้อยครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงธีรนาสองสอนค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรดาประหังค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนการสุประยูรค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปุณวีแสงจันทร์ค่ะ
ส่วนเรื่องหลักการและเหตุผลนะคะ ปัจจุบัน ส่วนเรื่องหลักการและเหตุผลนะคะ ปัจจุบันทั่วโลกได้ประสบปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งในด้านเศรษฐกิจ รายได้ ค่าครองชีพ ค่าอุปโภคบริโภคที่มีราคาสูงขึ้น แต่รายได้น้อยลง ทำให้การดำรงชีพเป็นไปอย่างยากลำบาก พวกเรากลุ่มเด็กรวยน้ำใจ จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่องน้ำพริกกากหมูสู้โควิดขึ้น เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง คณะครู และบุคคลภายนอกได้มีผลิตภัณฑ์น้ำพริกที่ราคาถูก คุณภาพดี ผลิตจากวัตถุดิบชั้นดี เพื่อลดค่าครองชีพ ค่าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน และเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝน ฝึกความอดทน ฝึกความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น โดยอาศัยหลักธรรมทางพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในโครงงานนี้ครับ
ต่อมาวัตถุประสงค์ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น สอง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ สาม เพื่อให้ผู้บริโภคมีผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่ดี สะอาด ถูกสุขอนามัย และราคาย่อมเยา สี่ เพื่อลดค่าอุปโภคบริโภคได้ ต่อมาเป้าหมายค่ะ หนึ่ง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง จำนวน สามสิบสี่ คน สอง เชิงคุณภาพ นักเรียน ผู้ปกครอง คณะครู และบุคคลภายนอก ได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ดี สะอาด ถูกสุขอนามัย ราคาถูก และลดค่าอุปโภคบริโภคได้
ต่อมาหลักธรรมนะคะ หลักธรรมและพระราชดำรัส หลักธรรมที่เรานำมาใช้ทำโครงงานนี้คือ หลักฆราวาสธรรมสี่ ข้อที่หนึ่ง สัจจะ สัจจะหรือความซื่อสัตย์ สัจจะหรือความซื่อสัตย์หมายถึงความซื่อสัตย์ ซื่อตรง ไม่คดโกง ทำด้วยกายจริง วาจาจริง หมายถึง พูดจริงทำจริง พูด ทำด้วยใจจริง ข้อต่อมา ธรรมะ ธรรมะหมายถึงการฝึกฝน การฝึกตน การปรับปรุงตัว การปรับปรุงตัว การปรับขออนุญาตขออภัยค่ะ การปรับปรุงตัว ทั้งจิตใจและการกระทำ เพื่อที่การที่เราจะกระทำนั้นให้ดีขึ้นค่ะ ต่อมา ข้อที่สาม ขันติ ขันติหมายถึงการอดทน อดกลั้น การอดทน อดกลั้นต่อสิ่งที่ไม่ปรารที่เราไม่ปรารถนา คือ การด่าทอ ข้อที่สี่ จาคะ จาคะหมายถึงการแบ่งปันหรือการเสียสละ การเสียสละความสุขให้ผู้อื่น และผลประโยชน์ของตน รวมถึงการละจากกิเลส จะสามารถทำให้เราร่วมทุกข์กับผู้อื่นได้ การข้อที่เรานำมาใช้โครงงานคือ ข้อที่หนึ่ง ข้อสัจจะค่ะ สัจจะมีอยู่ห้าประการ คือ หนึ่ง จริงต่อการงาน หมายถึง มุ่งมั่นทำงานนั้นให้สำเร็จ และเกิดผลประโยชน์จริง ข้อที่สอง จริงต่อหน้าที่ หมายถึง ทำงานนั้นให้สำเร็จ ข้อที่สาม จริงต่อวาจา หมายถึง พูดจริงทำจริง ข้อที่สี่ จริงต่อบุคคล หมายถึง จริงใจต่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง ทั้งพี่น้อง ญาติมิตร ลูกค้า และผู้บังคับบัญชา ข้อที่ห้า จริงต่อความดี หมายถึง มุ่งประพฤติดีจนเป็นนิสัย
พระบรมราโชวาทความสุจริต คือฐานะ ขออนุญาตค่ะ ทำไมจะ
ต่อเลยลูก ได้ไหม
จะหมดไม่ได้อะ
สู้ๆมีกระซิบไหมคะ พูดเลยลูกพูดเลย ส่งไมค์ก่อนก็ได้ลูก เรื่อง
ต่อไปผลที่เกิดขึ้นนะคะ หนึ่ง นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น สอง เพื่อลดค่าครองชีพของผู้บริโภคได้ในแต่ละมื้อ
ไม่อะ
สาม เอ่อ
คุณคุณคุณแม่
เพื่อให้นัก
มีอะไรจะซิบไหมลูก
สามเพื่อให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้
พวกเราขออนุญาตจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องน้ำพริกกากหมูสู้โควิดไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ